ที่นี่มีเรื่องราวมากมาย ที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจ เราเชื่อว่าที่นี่มีสิ่งที่คุณอยากรู้ อยากเห็น อยากสัมผัส ที่นี่ไต้หวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันในช่วงเวลาที่นี่ไต้หวันกับรัชรัตน์ยนต์สุวรรณในวันนี้นะคะ ก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับบรอกโคลีในไต้หวันล้นตลาดค่ะ หัวละ สิบ เหรียญไต้หวัน อื้อหือ เป็นราคาที่ตกต่ำมากที่สุด ซึ่งก็เกิดจากสาเหตุอะไร ต้องบอกว่า อืม เป็นเรื่องเศร้าของเกษตรกรที่ไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนเลยก็ว่าได้ค่ะก่อนที่จะฟังเรื่องราวเราก็มาทำความรู้จักบรอกโคลีก่อนนะคะ ก็เป็นผักตระกูลกะหล่ำ สายสุขภาพรู้ดีว่าเป็นผักซุปเปอร์ฟู้ดค่ะ ที่นำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ทั้งยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ไม่ว่าจะนำมาลวกกินเป็นผักสลัด หรือผัด หรือว่าอบชีส หรือที่เห็นบ่อยๆนะคะ ก็นำมาทำผักอบแล้วก็บรอกโคลียังเป็นผักที่รับประทานง่าย แถมยังอุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีเบต้าแคโรทีน มีวิตามินซี แล้วก็รวมถึงสารเคมีทางธรรมชาติที่มีชื่อว่าซัลโฟราเฟน และสารอินดอนนะคะ ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยต่อต้านมะเร็งได้ค่ะแล้วก็การรับประทานบรอกโคลีอย่างน้อยสัปดาห์ละครึ่งถ้วยนะคะ ก็จะมีผลดีกับสุขภาพอย่างมาก แถมยังเป็นผักที่ให้แคลอรี่ต่ำ เพราะว่า หนึ่งร้อย กรัมนั้นมีแคลอรี่ สามสิบสี่ กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ ในไต้หวันนะคะ บรอกโคลีก็มีการปลูกในช่วงหน้าหนาวเช่นกัน ฤดูหนาวปลายปีที่แล้วนะคะ กลายเป็นฤดูที่เกษตรกรผู้ปลูกบรอกโคลีในไต้หวันนั้นเจ็บปวดที่สุดครั้งหนึ่งในความทรงจำราคาบรอกโคลีร่วงลงสู่ระดับที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน บรอกโคลีหัวละ สิบ เหรียญไต้หวัน ใครจะมาช่วยเก็บก็เอาถุงมาเอง แม่ค้าไม่มีเงินซื้อถุงแล้ว อันนี้เป็นข้อความที่โพสต์ในกลุ่มชุมชนท้องถิ่นบน เฟซบุ๊ก ดึงดูดคนให้เข้ามาจองซื้อกันอย่างคึกคักนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังของความคึกคักนั้นคือความสิ้นหวังของเกษตรกรที่ยอมขายขาดทุนเพื่อระบายผลผลิตนั่นเองค่ะ เวินซุ่นน่านะคะ ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกบรอกโคลีในตำบลหลุนเปยของเมืองหยุนหลิน ซึ่งปลูกบรอกโคลีมานานกว่า ยี่สิบ ปีก็เล่าว่า ราคาหลังเก็บเกี่ยวตกต่ำจนไม่คุ้ม แม้แต่จะบรรจุกล่องส่ง เธอจำใจเปิดขายหน้าแปลงจากเดิม หก หัว หนึ่งร้อย เหรียญ เหลือ แปด หัว หนึ่งร้อย เหรียญ จนถึงช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเหลือเพียงหัวละ สิบ เหรียญนะคะ แล้วก็ยังมีบรอกโคลีอีกจำนวนมากรอเก็บเกี่ยวอยู่ในแปลง ตอนนี้ไม่คิดค่าแรงของตัวเองแล้ว ได้คืนมาเท่าไหร่ก็เท่านั้น ซึ่งสถานการณ์เดียวกันก็เกิดขึ้นในตำบลหมินสงของเมืองจาอี้ หลี่เจี้ยนฟงและภรรยานะคะ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ปลูกบรอกโคลีมากว่า สอง ทศวรรษ บอกตรงๆว่าไม่เคยเจอราคาต่ำขนาดนี้มาก่อน บรอกโคลีเฉพาะค่ากล่องกระสอบพลาสติกแล้วก็น้ำแข็งบดที่นำมาบรรจุนะคะ เพื่อรักษาความเย็นก็มีต้นทุนถึง สี่สิบห้า เหรียญต่อกล่อง ยังไม่รวมค่าขนส่งและต้นทุนในแปลง เขาบอกว่าขาดทุนยับเยินจริงๆ คำถามสำคัญคือ เหตุใดราคาบรอกโคลีจึงทรุดหนักถึงเพียงนี้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่เกษตรกรเพียงฝ่ายเดียว หากแต่อยู่ที่โครงสร้างนโยบายแล้วก็แรงกดดันเชิงระบบที่ทับซ้อนกันในช่วงเวลาเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อแก้ปัญหากะหล่ำปีล้นตลาดในช่วงฤดูหนาวนะคะ สำนักงานเกษตรและอาหารของไต้หวันได้ออกมาตรการส่งเสริมให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนมาปลูกบรอกโคลีซึ่งสามารถนำไปแปรรูปและแช่แข็งเพื่อกระจายการส่งสู่ตลาดไปยังช่วงของฤดูร้อนได้ พร้อมเงินอุดหนุนการเปลี่ยนพืชปลูก สามหมื่นห้าพัน เหรียญไต้หวันต่อเฮกตาร์ ในเชิงนโยบายนะคะ แนวคิดนี้มีเหตุผลรองรับชัดเจน บรอกโคลี กะหล่ำดอก และผักฤดูหนาวบางชนิด หากผ่านกระบวนการแปรรูปและเก็บในระบบโซ่เย็น จะช่วยลดแรงกดดันของการออกสู่ตลาดพร้อมกัน และลดความผันผวนของราคา อย่างไรก็ตามในทางปฏิบัตินะคะ เมืองหยุนหลินและเมืองจาอี้ก็เป็นแหล่งปลูกบรอกโคลีหลักของไต้หวันอยู่แล้ว อุปสงค์อุปทานเดิมนั้นค่อนข้างจะสมดุล เมื่อมีเงินแรงจูงใจเพิ่มเติม เกษตรกรที่ไม่เคยปลูกมาก่อน ก็หันมาปลูกเพิ่ม ผลลัพธ์ก็คือ พื้นที่ปลูกบรอกโคลีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่พื้นที่ปลูกกะหล่ำปลีลดลงเพียงเล็กน้อยค่ะ โดยจากข้อมูลก็ชี้ว่ากะหล่ำปลีลดลงเพียง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เฮกตาร์ แต่พื้นที่ปลูกบรอกโคลีกลับเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อย เฮกตาร์ โดยเฉพาะในเมืองหยุนหลินที่เพิ่มจาก หกร้อยห้าสิบห้า เฮกตาร์ เป็น หนึ่งพัน เฮกตาร์ แล้วก็ในเมืองจาอี้ที่พุ่งขึ้นใกล้ หกร้อยห้าสิบ เฮกตาร์ ในขณะที่ความสามารถการรองรับของตลาดไม่เพิ่มตาม การเสียสมดุลจึงเกิดขึ้นแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะหลินเจ๋อเสียงซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านกังเหมยของตำบลเลี่ยวเจียวเมืองจาอี้แล้วก็ดำรงตำแหน่งประธานสหกรณ์ขนส่งผักผลไม้กังเหวยเหลียวหนึ่งในศูนย์กระจายบรอกโคลีรายใหญ่ของไต้หวันนะคะก็ยืนยันว่าเงินอุดหนุนจากการเปลี่ยนพืชปลูกทำให้พื้นที่การปลูกบรอกโคลีเพิ่มขึ้นจริงปลายปี สองพันยี่สิบห้า หลังเข้าสู่ฤดูหนาวปริมาณฝนค่อนข้างน้อยสภาพอากาศเหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดก็เลยส่งผลทำให้บรอกโคลีออกสู่ตลาดมากขึ้นเขายกตัวอย่างว่าเฉพาะเดือนธันวาคมที่ผ่านมาสหกรณ์ขนส่งบรอกโคลีเฉลี่ยวันละประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ลังขณะที่ช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้ามีเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ลังเท่านั้น แม้นโยบายจะมุ่งหวังให้บรอกโคลีเข้าสู่ระบบแช่แข็งแต่ในความเป็นจริงค่ะระบบดังกล่าวยังไม่สามารถรองรับผลผลิตที่เพิ่มขึ้นได้ทันทีการแช่แข็งมักเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมแล้วก็ทยอยปล่อยสู่ตลาดหลังเทศกาลเชงเม้งทำให้บรอกโคลีสดในช่วงปลายปีต้องไหลเข้าสู่ตลาดประมูลโดยตรงจึงไม่ได้เป็นไปตามเจตนารมณ์เดิมของนโยบายที่ตั้งใจให้แช่แข็งแล้วก็ปล่อยขายช่วงฤดูร้อน ปัญหายิ่งซับซ้อนขึ้นเมื่อเงินอุดหนุนในปี สองพันยี่สิบห้า เปิดให้สหกรณ์ทั่วไปที่ไม่มีระบบแช่แข็งและไม่จำเป็นต้องมีระบบติดตามผลผลิต เข้ามาร่วมด้วยแตกต่างจากโรงงานแปรรูปที่ต้องทำสัญญาล่วงหน้าแล้วก็มีระบบตรวจสอบที่มีความเข้มงวดผลลัพธ์ก็คือเกษตรกรจำนวนหนึ่งปลูกบรอกโคลีเพื่อรับเงินอุดหนุนแต่ผลผลิตกลับไม่เข้าสู่ระบบแช่แข็งคุณผู้ฟังลองนึกภาพดูนะคะว่าเกษตรกรที่ไม่เคยมีระบบตรวจสอบย้อนกลับจึงไม่สามารถเข้าร่วมการส่งบรอกโคลีให้กับโรงงานแช่แข็งได้แต่ถ้าเลือกส่งให้สหกรณ์ทั่วไปก็ยังสามารถรับเงินอุดหนุน สามหมื่นห้าพัน เหรียญไต้หวันต่อเฮกตาร์แน่นอนว่าจะดึงดูดเกษตรกรที่ปลูกผักอื่นมาปลูกบรอกโคลีเพิ่มก็เลยส่งผลทำให้ผลผลิตส่วนเกินไหลเข้าสู่ตลาดสดมากนี่จึงสะท้อนความแตกต่างระหว่างการออกแบบนโยบายกับการปฏิบัติจริงอย่างชัดเจนค่ะ คุณเซี่ยจื้อผิงซึ่งเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ก็บอกว่าหน่วยงานรัฐไม่ได้ตรวจสอบจริงว่าผลผลิตถูกนำไปแปรรูปหรือไม่ถ้ามีการตรวจสอบจริงสถานการณ์คงไม่วุ่นวายแบบนี้ แม้แต่สหกรณ์เองก็ยอมรับว่าหลังจากเกษตรกรมาลงชื่อประทับตารับเงินอุดหนุนแล้ว ไม่สามารถควบคุมได้ว่าผลผลิตถูกส่งไปที่ใด สะท้อนความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างการออกแบบนโยบายกับการบังคับใช้จริงค่ะ ในส่วนของมุมมองของเกษตรกรที่ปลูกบรอกโคลีก็มองว่าบรอกโคลีไม่ใช่พืชที่สามารถทดแทนกะหล่ำปลีได้ทั้งหมด เพราะว่าบรอกโคลีใช้แรงงานมาก หลังเก็บเกี่ยวไม่สามารถส่งขายได้ทันที ต้องตัดแต่งใบแล้วก็ตัดแต่งก้านทีละหัว อีกทั้งต้องเก็บเกี่ยวหลายรอบ ต้องเก็บ เจ็ดถึงแปด ครั้ง เพราะว่าสุกไม่พร้อมกัน จำเป็นต้องเดินตรวจแปลงซ้ำๆ เก็บเฉพาะหัวที่มีขนาดได้มาตรฐาน ต่างจากกะหล่ำปีที่สามารถเก็บครั้งเดียว แล้วก็มอบหมายให้พ่อค้าคนกลางจัดการได้ แม้มาตรการส่งเสริมการปรับเปลี่ยนพืชปลูกนั้นจะมีแรงจูงใจเป็นเงินสด แต่ปริมาณที่สามารถปรับเปลี่ยนได้จริงมีจำกัด ผลผลิตกะหล่ำปลีจึงยากที่จะลดลงอย่างมากตามนโยบายนี้ค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพืชชนิดอื่นที่ได้รับการส่งเสริมให้ปลูกแทนกะหล่ำปลีอย่างเช่นต้นหอมนะคะ โดยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ราคาต้นหอมก็ซบเซาเช่นกัน แล้วก็ราคาตกต่ำด้วย จากการสำรวจในพื้นที่ของเมืองหวินหลินและเจียอี้ก็พบว่าแปลงต้นหอมร้างหลายแห่ง ต้นหอมแก่จนออกดอก ดอกสีขาวแต้มทั่วแปลงแม้ว่าดูสวยงาม แต่สำหรับเกษตรกรแล้วนี่ก็คือภาพความจำใจที่ไม่อาจเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ พืชทางเลือกอีกชนิดหนึ่งคือกะหล่ำดอกขาวหรือดอกกะหล่ำนะคะ ซึ่งสามารถบริโภคสดหรือว่าแปรรูปเป็นข้าวกะหล่ำดอกได้ รวมถึงผักอบแห้งได้ แล้วก็มีการใช้งานหลากหลาย เป็นที่ต้องการค่อนข้างสม่ำเสมอในกลุ่มตลาดสุขภาพและฟิตเนสปัจจุบันสินค้าประเภทนี้ที่จำหน่ายในตลาดส่วนใหญ่ก็มาจากการนำเข้า ทำให้กะหล่ำดอกขาวที่ปลูกในประเทศยังมีศักยภาพในการพัฒนา อย่างไรก็ตามการปรับเปลี่ยนมาปลูกกะหล่ำดอกขาวยังไม่แพร่หลาย เนื่องจากว่ากระบวนการเพาะปลูกมีต้นทุนสูง โดยต้องป้องกันไม่ให้ส่วนของดอกสัมผัสกับแสงแดดจนสีเปลี่ยนแล้วก็กระทบต่อรูปลักษณ์ กะหล่ำดอกขาวทุกหัวนะคะ จำเป็นต้องคลุมด้วยหมวกกันแดดจากผ้าไม่ทอ ซึ่งมีต้นทุนชิ้นละประมาณ ยี่สิบ เหรียญไต้หวัน หากปลูกในพื้นที่ เก้าร้อยหกสิบเก้า ตารางเมตรนะคะ จะได้ผลผลิตประมาณ สี่พัน หัว เฉพาะต้นทุนวัสดุในช่วงเริ่มต้นก็สูงถึง แปดหมื่น เหรียญไต้หวัน กลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เกษตรกรลังเลต่อการปรับเปลี่ยนพืชปลูกนะคะ จึงมีเกษตรกรเสนอความเห็นว่าแทนที่จะอุดหนุนราคาผลผลิต รัฐควรสนับสนุนวัสดุจำเป็นลักษณะนี้จะทำให้เกษตรกรมีแรงจูงใจแล้วก็ยินดีปรับเปลี่ยนพืชปลูกจริงมากกว่านะคะ นอกจากนี้ค่ะบรอกโคลีก็มีแรงกดดันจากการนำเข้าค่ะ ขณะที่ผลผลิตในประเทศเพิ่มขึ้น การนำเข้ากลับไม่ถูกจำกัด โดยเฉพาะจากเวียดนาม ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา มีการนำเข้าในช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมมากขึ้น จากเดิมที่มุ่งเติมช่องว่างในช่วงฤดูร้อน แต่ว่าในปัจจุบันกระทบตลาดในประเทศโดยตรงในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวที่ปลูกในไต้หวัน ผลลัพธ์ก็คือตลาดเผชิญแรงกดดันสองด้านพร้อมกัน ทั้งจากผลผลิตในประเทศที่เพิ่มขึ้น และจากการนำเข้าที่ไม่ลดลง นโยบายที่ตั้งใจสร้างสมดุลอุปสงค์อุปทานจึงถูกกลบล้าง เพราะฉะนั้นจากบทเรียนนี้นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าการแทรกแซงตลาดเกษตรกรหากกลไกกำกับที่ไม่ครบวงจร ทั้งด้านการตรวจสอบ การรองรับผลผลิต และการควบคุมการนำเข้า ความตั้งใจดีอาจกลายเป็นแรงกดดันตลาดโดยไม่รู้ตัวค่ะ สำหรับเกษตรกรบรอกโคลีก็ไม่ใช่เป็นเพียงผักชนิดหนึ่ง แต่เป็นภาพสะท้อนของความเปราะบางในระบบเกษตร เมื่อราคาหัวละ สิบ เหรียญไม่ใช่โปรโมชั่นนะคะ แต่คือราคาที่แลกมากับหยาดเหงื่อแล้วก็การขาดทุนของเกษตรกรนะคะ คำถามที่ยังค้างคาใจก็คือนโยบายในอนาคตจะเรียนรู้จากบทเรียนนี้ได้มากน้อยเพียงใดค่ะ คุณฟังคะนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับราคาของบรอกโคลีที่ตกต่ำเกิดจากนโยบายรัฐปลูกหน้าหนาวแช่แข็งไว้ขายหน้าร้อนที่การปฏิบัติจริงขาดกลไกกำกับที่ครบวงจรทางด้านการตรวจสอบการรองรับผลผลิตแล้วก็การควบคุมการนำเข้าความตั้งใจดีก็กลายเป็นแรงกดดันตลาดโดยไม่รู้ตัวในขณะที่ผู้บริโภคก็ได้รับประทานบรอกโคลีที่มีราคาถูกแต่สำหรับเกษตรกรต้องบอกว่าชีช้ำบรอกโคลีไม่ใช่ชีช้ำกะหล่ำปลีนะคะ คุณฟังคะเวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ อย่าลืมค่ะ กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆได้ใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ